ก็ว่ายว่ายเรือ ว่ายแล้วล่ะเนาะ
ครับ
เฮาก็สิ
เออ
ตั้งเบิ่งทิศทาง
ทิศทาง
แล้วล่ะพร้อมละเฮาก็
ทิศทางเป็นนั่นทิศทางเป็นอะไร
พาย
เป็นหยังคือต้องตั้งเออต้องตั้งเบิ่งทิศทางเฮ็ดหยัง
พายแนวใด
เอาบ่ฮู้คือกันเห็นเขาเจ้าเฮ็ด
อ๋ออันนี้เฮ็ด
เป็นทิศทางน้ำบ่
เขาบ่ได้อธิบาย
ยังก็
เป็นทิศทางน้ำบ่หรือทิศทางใด
อ่าคันแบบคันเขาบ่ไปก็คือ บางเทื่อเฮาก็ต้องเบิ่งนำแบบเนี้ยเพื่อเรือเอียง
ไผสัน
เฮาก็เลี้ยวเรือแล้วแล้วเฮาก็คันพร้อมแล้วเฮาก็พายไปเลย
ไผแล้วผ้าเหลือมบัด
พายแนวใด
เริ่มกะก็คือวิธีการออกก็คือ
บ่แม่นไผแล้วผ้าฝ่าย
อุ้ย ผ้าพายเฮาก็ พายไป
ไหนพายที่เละ
บ่บ่บ่ที่นี่ผู้ใดผู้ใดอัน ผู้ใดคุมหางเสืออันนั้น
หางเสือ
มีมีผู้คุมอยู่บ่
อ๋อ คัดถ่ายเฮาต้องมี
คัดท้ายคัดท้ายเออคัดท้าย
บ่ บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าเฮ็ดแนวใดวิธีการพายเขาเจ้าสิพายแบบให้น้ำมันพุ่งขึ้นไป
เออเออ เออ
แล้วเขาเจ้าก็สิเฮ็ดแนวนี้แล้วก็มาเฮ็ดฝั่งนี้หลายๆรอบเนี่ยแล้วก็เฮ็ดอีหยังอีมาลุงตุงแนงของเขา
คือบ่ถาม
เออ
แล้วเรือมันก็สิไป
คือบ่ถามเพิ่นแน่ว่าเพศเพื่อหยังซั่นน่ะ
อ๋อทั้งหน้านี่ทั้งหน้าสุดเลยเขาสามารถเลี้ยวเรือได้เลี้ยวเพื่อโค้งไป
เออ
เวลาเขาแข่งแล้วเขาก็เฮ็ดแนวได้นี่ล่ะเพื่อให้เรือเลี้ยว
บอกว่าทางทางทางหน้านี่ได้
อ่า
ผู้อยู่ทางหน้านี่บ่
เออบ่
ครับทั้งหน้าก็เฮ็ดได้
สามารถเลี้ยวเรือได้บ่
ทางหน้าหรือทางหลังคือดีๆ
ทั้งหน้าก็เฮ็ดได้ทั้งหลังก็เฮ็ดได้
เออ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 
อืม
<coughs> ทั้งหน้าก็จะว่าสิเฮ็ด
ตายแล้วบัดนี้
เอาเอาเอา
แนวนี้ล่ะเรือกะลิ
พิธีกรวิทยากรผู้สิตายแล้ว
อ่าครับครับเออแต่คนรู้ พ่อใหญ่กี้ยังบ่ได้คนรู้ซ้ำเธอซ้ำนะ
ไปไปเบิ่งสองมือค่ะบ่
อื
โอ้ยบ่ได้เบิ่งเด้อลงน้ำเด้อลงแบบเอ้ยเอ้ยเขาเจ้าพากันไม่ใช่ไหมไม่เจ้าเจ้าเด้อเข้าชื่นใจเขาเจ้าก็บอกเด้อเด้อโชว์
อโทประกาศนั่น
บอกไป
เออ
บอกห้องไปเด้อเด้อโชว์เด้อไปแนวนี้
โอ้ยแสดงว่าไปเบิ่งพายเรือนี่ได้ความรู้
เออ
โอ้เบิ่งบ่เด้อวิธีการออกเรือเนาะก็ต้องเนี่ยอุ๊ย
ออกออกที่แรกเขาออกจากไหนออกที่แรก
วิธีการออกเรือ เฮาก็ออกเรือออกจากท่าที่เฮาเทียบอยู่มันสิเป็นท่าของเรือหลายๆเรือ
ครับ
นั่นแหละออกพร้อมแล้วเฮาก็พายข้างหลังเขาเจ้าสิคัดถ่ายให้เฮาออกจากจากฝั่งตะลิงไป
ก็บ่เป็น
เออ ออกไป
เออ
ตะลิง
เฮาก็พายไป
เจ้าได้เจ้าได้เจ้าได้เคยไปนั่งนำเขาอยู่บ่
แล้ว เคย
โอ้
ไปนั่งสัมผัสเองบ่จังหวะเป็นนี่
โอ้ยสัมผัสเองม่วน
เออเขาใส่ใส่เสื้อชูชีพให้อยู่บ่ล่ะ
เด้อ ใส่
เออ
แขนแขน
เออ
นี่อันใหญ่ๆนี่
อืมอืม
หัดไว้หัดไว้
อืม
เกือบบ่มีใส่เจ้าของเอง
อืม
ฮ่า
เฮ้
ฮ่า
ใส่เจ้าของบ่มีเลยบ่
ย้อนว่าย้อนว่า
เกือบบ่มีย้อนว่าเฮาอ้วนเกินไป
บ่
รู้ตัวนะคะท่าน
เอาก็ออกไปนี่
ถ้าเกิดร้อยจนอัน
เออว่าต้องเราต่อเราต่อ
เรือลมนี่เสียจังไดล่ะ
อยากอยากฮู้อยากฮู้วิธีการเราต่อ
เออคันอยากฮู้ว่า
เราจนจบ
เรือล่มเฮาสิเฮ็ดจั่งใด เรือล่มนี่เขาห้ามกระโดด เขาจะต้องจับเรือไว้เลยห้ามปล่อย
น่ะ เห็นบ่
จับไว้นี่มันก็สิลอยไว้
เห็นบ่ล่ะเห็นบ่เห็นบ่ล่ะนั่นเห็นบ่
เรือนี่มันสิบ่ได้จมลงไปทางล่าง
เห็นบ่ผู้เจ้าผู้เจ้าสิรู้จักคือลาวบ่
มันก็สิลอยอยู่ อ๋อมันก็สิลอยเขาก็จับไว้แต่ว่าคอเขามันก็สิอยู่น้ำเนี่ยนี่ลอย
เออ เออเออ
จับไว้ อ่ะ
โอ
อ๋
้
เรือ
อความ
ย
มันสิมีอันนั้นเขาเห็นมาเขาต้องวัดตารางให้เรียบร้อยว่าซำใดบอกเขาให้เฮ็ดคันเขาเฮ็ดยาวโพดนี่
รู้เนาะ
มันสิสิยังคันเขามาตัดตกแต่งเองอีกเรือมันสิหัวก็ต้องตักน้ำออกตักน้ำออกตักน้ำออกอยู่
โอ้
อ่า วิธีแนวนี้
โอ
อืม้
เขาเข้าใจอยู่
คักเนาะความรู้เนาะ
ยกระบอกครับ
จบแล้วครับ
สิโจเหรอ
ครับ
โอ้ยไปแต่